ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมช่างพินิจ สมาชิกพรรคเพื่อไทย จังหวัดพิษณุโลก วันนี้เองต้องขอขอบพระคุณ ท่านประธานถึงรัฐมนตรีนะครับ ที่เล็งเห็นความสำคัญ ของพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องภาคการเกษตรกร ที่ปลูกข้าว ที่ราคาตกต่ำ จนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญต้องขอขอบคุณท่านสสคมเดช ชัยสิริวามงคล กาฬสินธุ์ ที่ได้มอบหมายให้ เล็งเห็นว่าปัญหาของพี่น้องภาคการเกษตร เล็งเห็นต่อความสำคัญ ครับ ท่านประธานครับ ปัญหาพืชผลทางเกษตรนี่ ผมเชื่อได้ว่า ทุกพื้นที่ครับ ไล่มาแต่ภาคอีสาน ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิ ภาคเหนือ ข้าวเหนียว ภาคกลางไม่ว่าข้าวหอมจังหวัด ข้าวขาว ทุกตัวตกต่ำหมด โดยเฉพาะทางจังหวัดพะเยา ท่านสสวิสุทธิ์ชัยนรุนนะครับ บอกว่า จังหวัดพะเยาเนี่ยกิโลละสี่ห้าบาท ข้าวเหนียว จังหวัดเชียงรายนะครับท่านสสรังสรรค์ก็บอกสี่บาท ทุกที่ครับ ตกต่ำหมด แล้วก็ข้าวก็จะเก็บเกี่ยวเร็วเนี่ยโดยเฉพาะทางภาคภาคเหนือ ยังยิ่งไปกว่านั้นนะครับพืชอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นแล้วผม เข้าใจแล้วก็มันเป็นพืชยืนต้นอย่างลำไยอย่างนี้นะครับ ตอนนี้กิโล ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ถึงสามบาท ท่านสสจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกว่าตอนนี้เขา ตัดต้นทิ้งแล้ว ถ้าเป็นอย่างข้าวเป็นอย่างอะไรถือว่าพืชล้มลุก ก็ยังจะแก้ตัวได้ แต่ก็ ไม่มีโอกาสนะครับ ท่านสสจุลพันธ์ก็ฝากถามว่าตอบไปลายลักษณ์อักษรก็ได้ ว่าลำไยที่เขาเก็บผลผลิตไปหมดแล้วเนี่ย เราจะมี เยียวยาให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกลำไยอย่างไรนะครับ เรื่องข้าว ถือว่าเป็นหัวใจหลัก หลายล้านครัวเรือนนะครับที่ปลูกข้าว ตอนนี้เองนะครับข้าวโดยเฉพาะพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกส่วนใหญ่ก็เก็บเกี่ยวไป ไปหมดแล้วนะครับ ตันละห้าพันกว่าบาท หกพันกว่าบาท แล้วดูจากราคาประกันรายได้ราคาอ้างอิง ราคาอ้างอิงประกาศสูงมากนะครับ ทีนี้ผมอยากจะถามว่า ถ้าราคาอ้างอิงประกาศสูงเนี่ยส่วนต่างพี่น้องเกษตรกรก็จะได้น้อย เช่นข้าวขาว หนึ่งหมื่น บาทถ้าไปประกาศราคาอ้างอิง เก้าพัน กว่าบาท พี่น้องเกษตรกรก็จะได้แค่ ไม่ถึงพัน ถ้ารวบรวมแล้วสามสิบตัน มันก็ไม่กี่หมื่นไม่ถึงสามหมื่น แต่สิ่งที่สำคัญไปเจ็บปวดไปมากกว่านั้นเด็กกับพี่น้องที่ปลูกข้าว ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน ที่ทำเกินจำนวนไร่ จำนวนจำนวนที่ รัฐควบคุมอยู่ที่ช่วยขึ้นทะเบียนเกินสามสิบ สี่สิบกว่าไร่ขึ้นไปเนี่ย เขาก็ต้องขายกิโลละห้าพันกว่าบาทเนี่ย เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ส่วนต่างตรงนี้เลย นี้ผมอยากจะถามว่า แนวทาง ของท่านรัฐมนตรีที่มาตอบเนี่ยผมเชื่อว่าท่านเข้าใจดี แต่ที่กระทู้อันนี้ผมถามถามท่านนายกนะครับ ผมอยากให้นายกเข้าใจด้วย เม็ดเงินถือว่าไม่มากหรอกครับ เราผมฟังว่าท่านจะตั้งเม็ดเงินไว้ก่อนแล้วครับผมอยากให้มันตรงตรงกับข้อเท็จจริงของพี่น้องเกษตรกรจริงๆก็วันนี้เขาขายได้ห้าพันกว่าบาทแล้วเขาขาวนะครับ ถ้าไปหักลบกบหนี้เรื่องความชื้นนะครับมันมันมันไม่แทบจะไม่มีผลอะไรเลยครับ นี่ผมจะถามเป็นคำถามแรกนะครับว่า เราจะจ่ายส่วนต่างเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย ได้เมื่อไหร่ แล้วก็ได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ ได้เมื่อไหร่ครับ แล้วได้ประมาณเท่าไหร่ครับผมไม่ต้องจุดระบุตัวเลขว่าได้ ตอนนั้นเท่านี้นะครับก็ นี่เป็นคำถามแรกแต่ก็อยากให้มันตรงกับข้อเท็จจริงกับพี่น้องเกษตรกรได้รับครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ อย่างที่ท่านรัฐมนตรีเรียนตอบมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมว่ามันจะไม่ตอบ โจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรผมกลัวนะครับผมกลัว กลัวจะไม่ตอบเพราะว่า ข้าวที่เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ย คือราคามันต่ำจริงๆครับผมกลัวจะได้ส่วนต่าง ไปถึงพัน หรือพันนิดๆนะครับ เพราะผมผมไม่เข้าใจว่าในเกณฑ์ของการประกาศราคาอ้างอิง มันไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง ผมผมจะให้ดูขอขอสไลด์แผ่นที่หนึ่งครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เรื่องความชื้น ยี่สิบ สามสิบ ครับ นี่ทางโรงสีนะส่งมาให้ผม ท่านลองขยายซูมนะ นี่คือราคาครับ จะเห็นได้ว่า เจ็ดพัน กว่าบาท ถ้าเราจะเอาประกัน หนึ่งหมื่น บาทเอาข้าวขาวนะครับ ท่านต้องชดเชย สองพัน กว่าบาทเลยนะครับ แล้วผมว่าไม่มากครับสำหรับพี่น้องเกษตรกร ซูมให้ใกล้ๆเลยครับเอาเอาจังหวัดจังหวัดอะไรก็ได้ครับถือว่าผมเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศ จะเห็นได้ไหมครับข้าวข้าวเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดพัน กว่าบาทเองนะครับนี่คือโรงสีประกาศครับ แล้วไหนจะต้องไปที่พ่อค้า ที่ ต่อไปอีก นี่ จะเห็นไหมครับ นี่ราคาสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะถัดมาก็จะเป็นข้าวเหนียวข้าวหอมมะลินะครับ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องของความชื้นไม่พูดแล้วครับนี่คือความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่เขาจะขายได้ หกพัน ถ้าหักความชื้นบวกความชื้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกครับ นี่ผมอยากให้ท่านรัฐมนตรีนะครับเรียนไปถึงท่านนายกนะครับว่าขอให้ให้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับตามข้อเท็จจริงที่เขาขายได้จริงครับ เพราะผมไปลงพื้นที่เนี่ยผมก็บอกว่าผมจะติดตามให้เพราะผมเชื่อว่า กระทรวงพาณิชย์เองเข้าใจนะครับ ว่าจะเยียวยาอย่างไรจะชดเชยอย่างไรผมจะให้ผมไม่ต้องขอให้พี่น้องเกษตรกรเอาเปรียบ เอาแค่ข้อเท็จจริงก็พอแล้วนะครับ นี่นี่คือคือคืออยากจะย้ำนะครับว่าอยากให้ ตรงนี้ขอให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผมเชื่อว่ามันจะไปลด ช่วยพี่น้องเกษตรกรได้ในต้นทุนเขาก็แพงอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเรื่องอย่างที่ท่านเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ราคาน้ำมันก็ดีนะครับน้ำมันกับปุ๋ยมันก็เชื่อมโยงกันอย่างที่ท่านเรียนไปนะครับมันก็สูงอยู่แล้วครับ แล้ว เรื่องของต้นทุนเรื่องของการผลิตต่อไร่ต่อถังเนี่ยมันผมว่ามันมันยังเล็กๆเพราะสิ่งสำคัญเองว่าต้นทุนของแต่ละที่แต่ละ ผู้ผู้เพาะปลูกมันก็แตกต่างกันเพราะนาในเขตชลประทานนานอกเขตชลประทานครับนานอกเขตชลประทานนี่ควรจะได้พิจารณาให้เยอะนะเพราะเขาใช้น้ำมันสูบน้ำใต้ดินสูบน้ำบาดาลนะ ขึ้นมาทำการเพาะปลูกอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมไม่พูดผมบอกเอาเอาแค่นี้ก่อนขอให้ได้ตามข้อเท็จจริงอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นเองเนี่ยหลักเกณฑ์เนี่ยในการประกาศราคาอ้างอิง ผมว่าผมไม่อยากจะพูดซ้ำนะครับแล้วก็ไม่อยากจะพูดเติมผมอยากให้ ได้เป็น ตามที่ข้อเท็จจริงอย่างที่ที่ผมเรียนไปนั่นก็เอกสารเมื่อกี้ของสมาคมโรงสีเลยนะครับ ข้าว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดพันกว่าบาทเอง นะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องเยียวยาให้เกษตรกร สองพันกว่าบาทอย่างนี้นะครับ นี่ผมอยากจะถามท่านเป็นคำถามที่สองครับ ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ราคาราคาข้าวตกต่ำในปัจจุบันนี้ครับเราจะได้แก้แก้ที่ต้นเหตุ นี่คือเป็นคำถามที่สองครับขอบคุณครับท่านประธานครับ ผมฟังท่าน รัฐมนตรีนะครับตอบ น่ายินดีครับ กับผู้ส่งออก แต่สำหรับผู้ที่เพาะปลูกเนี่ย เกษตรกรเนี่ย ผมว่ามันไม่ตอบโจทย์ สิ่งที่ผมพูดอย่างนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนสมาชิกสสพรรคเพื่อไทยเคยพูดหลายหลายคนหลายครั้ง นโยบายเนี่ยมันเอื้อให้กับกลุ่มทุน ไม่ว่าจะต้นน้ำ ปุ๋ยยาเนี่ย เกษตรกรก็ไม่มีสิทธิ์กำหนดเลยว่าคุณจะซื้อลูกเท่าไหร่ กระสอบเท่าไหร่ แต่ราคาข้าว ที่ปลายทางก็กำหนดไม่ได้ว่าจะขายได้เท่าไหร่ มันเป็นสิ่งที่สร้างความเจ็บปวดให้กับพี่น้องเกษตรกร เมื่อวานนี้ท่านสสนิยมเวชกามาบอกกับผมว่าให้เอาข้าวไปขายที่สกลนคร เขาบอกตันละหมื่นสอง ผมถามว่าเอ๊ะจากที่โลกไปค่ารถเท่าไหร่ ถามไปถามมาเขาบอกสองตันรวมกัน มันก็ไม่ต่างกับราคาพิษณุโลกครับ ท่านประธานครับ ผมผมว่ามันเราต้องปรับปรุงนะครับถ้าจะคิดอย่างนี้ถ้าจะเดินต่อ ผมว่าสิ่งที่เราต้องประกันต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ ให้เขาอยู่ได้ประกันกำไรให้เขาครับถ้าเขาอยู่ไม่ได้ครับถ้าเราจะให้ส่วนต่างก็แต่ต้นทุนเขา ต้นน้ำเขาซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันแพงขึ้นมาเนี่ยมันมันไปไม่ได้จริงๆครับ แล้วสิ่งสำคัญเองที่ ท่านบอกว่าผู้ส่งออก ผมจะไม่พูดถึงประเทศอื่นนะครับเอาเอาเปรียบเทียบกับเวียดนามนะครับ ขอแผ่นสไลด์ที่สองครับ ดูสิครับซูมใกล้ๆครับเอาเข้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับ ของเราดั้มราคาลงเห็นไหมครับ เปรียบกับเวียดนามครับเวียดนามสี่ร้อยเหรียญ ของเราดั้มลงมาแล้วครับ สามร้อยแปดสิบสามเหรียญ มันจะค่าเงินบาทหรืออะไรก็ช่างครับ คือคือผู้ส่งออกก็ เอาไปดั้มราคา นะครับ ไปดั้มราคาขายเพื่อต้องการเอาปริมาณหรือจะเอาส่งออกหรือแต่แต่หลักๆคิดสุดท้ายสุดที่คือกำไรครับ แล้วก็มาซื้อข้าว พี่น้องเกษตรกรถูกๆดูสิครับแข่งกับเวียดนามครับผมว่าเรากับเวียดนามเราจะไปเทียบประเทศอื่นประเทศอื่นก็ห้าร้อย อะไรนะปล่อยเข้าไป นี่คือครับนี่คือนโยบาย ที่ผมจะเป็นต้องพูดครับ แล้วผมพูดได้ว่ากับเงินที่ เอามาจ่ายเนี่ย ก็เงินภาษีของพี่น้องประชาชน คือพี่น้องภาคการเกษตรนะครับ ให้มากระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาก็ควักมาจ่ายภาษี มันเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดหรอครับเพราะนั้นเองผมอยากให้ทาง ท่านประธานถึงมติว่าเราควรจะปรับปรุงลดทำยังไงจะควบคุม ต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ประกันต้นทุนครับ ผมเคยเสนอในพรรคเพื่อไทยนะครับว่าถ้าเราจะประกันรายได้อย่างเขาอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องประกันต้นทุนให้เขา พี่น้องเกษตรกรจึงจะเดินไปได้ครับ งั้นอยู่ไม่ได้ครับดูสิครับ ราคาส่งออกนี่ของราคาตลาดในเอเชียครับ สามร้อยแปดสิบสามเหรียญ ของเวียดนามสี่ร้อยกว่าเหรียญขอแผ่นที่สามครับ ท่านจะเห็นได้ว่ามัน ขอแผ่นที่สามด้วยครับ ไม่เป็นไรครับแค่ดูแผ่นนี้แผ่นเดียวก็พอครับทั้งนั้นนะนี่ครับ ผมว่าถ้านโยบายอย่างนี้ผมว่าช่วยผู้ส่งออก แล้ว ผู้ส่งออกจะขายยังไงก็ได้แล้วเราก็เอาเงิน ไปจ่ายส่วนต่าง ภาษีของพี่น้องประชาชนเอามาชดเชยอย่างนี้ ผมว่ามันมัน มันไปไม่ได้แล้วเราไม่มีโอกาสรายได้คืนนะครับนอกจากไปเก็บภาษีของพี่น้องประชาชนพี่น้องภาคการเกษตรเองไม่ว่าจะซื้อเครื่องมือการเกษตรนะครับโดนบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รถไถหนึ่งไถหนึ่งล้านก็บวก เจ็ดหมื่น ครับผมก็คงจะเป็นคำถามสุดท้ายก็อยากจะฝากท่านประธาน ถึงรัฐมนตรีถึงรัฐบาลนะครับว่าเรามีแนวทางไหนบ้างนะครับ ที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องภาคการเกษตรกรเนี่ยนำไปสู่ถึงความยั่งยืน โดยที่คำนึงถึงภาษีของพี่น้องคนทั้งประเทศที่เราจะไป support ให้เขา นะครับผมฝากประเด็นนี้ไว้นะครับเพราะผมเชื่อว่ามันถ้าเราแก้ไปอย่างนี้ มันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุผมอยากให้แก้ที่สาเหตุปัญหา เราจะลดต้นทุนอย่างไรแหล่งน้ำก็จะไม่ต้องไป เรื่องของน้ำมันพูดถึงส่งออกข้าวที่ผ่านมาเนี่ยราคาข้าวข้าวไทยเองก็ไม่ได้ผลิตเยอะนะ เพราะว่าเราเจอภัยแล้งอย่างนี้นะ พูดถึง demand supply ครับก็คงจะฝากท่านประธานไปถึงรัฐมนตรีครับอยากให้หาแนวทางที่เราจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องภาคเกษตรโดยเฉพาะควบคุมต้นทุนให้ได้นะครับ คงฝากประเด็นไว้เท่านี้ครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับครับผมต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ได้ตอบชี้แจง แต่สิ่งคิดไม่ต่างกันครับ ผมคิดยังไงอ่ะ คืออยากเห็นพี่น้องคนทั้งประเทศเนี่ย ลดช่องว่างเรื่องของความเหลื่อมล้ำ เพื่อทำให้เกิดความเป็นธรรม แบ่งปันผลประโยชน์ซึ่งให้เราอยู่ด้วยกันได้ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรคนส่วนใหญ่ ที่ท่านบอกว่าส่งออก ส่งออกนั้นเงินเข้าประเทศครับท่านประธานครับแต่มันมาจากหยาดเหงื่อของพี่น้องเกษตรกรเราต้องไปดู ว่าเขา ลำบากแค่ไหนแล้วเขา เขาจะอยู่ได้อย่างไร แล้ววันนี้เองช่วงนี้ก็ช่วงของโควิด นะครับลูกหลานกลับไปนะครับหวังจะไปพึ่งพ่อแม่ที่ทำไร่ทำนา ก็ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมคงฝากไว้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือว่าเราทำยังไงถึงจะควบคุม ต้นทุน ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้คืออย่างน้อยก็เขาทำแล้วเขาอยู่ได้ ผมเชื่อว่า ผมไปลงพื้นที่เนี่ย พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขาทำดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะให้เขาทำข้าวพันธุ์อะไรอะไรอะไร แต่สิ่งที่ เราต้องรับผิดชอบที่เป็นรัฐบาล เราทำอย่างไรครับ ถึงจะให้เขาอยู่ได้เขาทำดีที่สุดแล้วครับ ไม่ให้เขาทำเขาก็ไม่ทำ ถึงเอาแบกของแบกอะไรไปสูบน้ำของเขา ไปจับไม่ให้สูบเขาก็ทำนะครับแต่เขาไม่มีทางเลือกเพราะเราเขาไม่มีอาชีพอะไรจะเลือกแล้วครับ ท่านประธานก็เป็น พื้นที่กระทางภาคการเกษตรเหมือนกันคงเข้าใจครับ เพราะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ว่าทำอย่างไรทุกนโยบายนะครับมันมองต่างมุมมองคนละประเด็นนะครับแต่สิ่งที่ผมมองเนี่ยครับคือทำยังไงจะลดความเหลื่อมล้ำการเอารัดเอาเปรียบให้เกิดความเป็นธรรม นะครับตรงนี้ต่างหากที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คงฝากท่านประธานไปถึงรัฐมนตรีผมเชื่อว่ารัฐมนตรีก็คิดไม่แตกต่างกับผมนะครับ แต่ว่าในช่วงจังหวะหรือโอกาสในการปฏิบัติ อาจจะแตกต่างกัน แต่วัตถุประสงค์เป้าหมายนะครับคืออยากให้เห็นพี่น้องภาคการเกษตร อยู่ดีมีสุขนะครับ ไม่ใช่เฉพาะผู้ผู้ส่งออกอย่างเดียวครับโรงสีก็ได้ทุกอย่างครับโรงสีก็ดีอะไรก็ดีครับขอให้เดินไปด้วยกัน นะครับเดินกันไปแบบวินวินครับฝากให้ครับท่านประธานครับ
ครับ